ลึกเลย ก้านใหญ่จัด
โอ้โห
อุ้ย ดู ดู ดำจับดิ
สวยมาก สวยเหมือนคนหาเลยค่ะ
นี่ครับ โอ้โห ดอกใหญ่มาก
ดอกโคตรใหญ่
โอ้ เนี่ย มาดูดิ หุย ดอกสวยค่ะ หุย แอบอยู่ ขุดเลย
อุ้ย สามดอกค่ะ
ไหน สามดอกเลยเหรอ
อยู่นี่ค่ะ
อุ๊ย ดอกสวยอะ
ลุงปันเดินผ่านไปแล้วนะคะ
ดอกสวยจัด มีดอกตูมด้วยเหรอ
นี่มาดูเห็ด เห็ดที่ปันต้ม เอ้ย ป้าปันต้มนะคะ นี่ที่บ้านก็จะต้มใส่เกลือหรือไม่ก็น้ำปลา ซดน้ำร้อนๆ นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับปันปันกันอีกแล้วนะคะ ช่องป่าเขาเราธรรมชาติค่ะ เช้าวันนี้นะคะ ปันก็จะพาทุกคนเนี่ยไปหาเห็ดนะคะ เมื่อกี้ปันก็พาไปดูแล้วนะคะ ว่าลุงปันเนี่ยไปหาเห็ดโคนมาได้ ลุงบอกว่ามาเกือบ 4 โลนะคะ เยอะมากนะ แล้วลุงอะได้แต่บานๆ แล้วถ้าปันไปหาปันต้องได้แต่ตุ่มๆ หรือเปล่า เพราะว่าลุงอายุเยอะแล้วลุงหาไม่เจอ เดี๋ยววันนี้ปันก็ต้องให้ลุงปันเนี่ยพาพวกเราไปหาเห็ดนะคะ เพราะว่าที่ที่เรามาเนี่ยหมู่บ้านหินสีไม่ใช่หมู่บ้านปันปันนะคะ ฉะนั้นปันก็เลยไม่รู้ที่ ปันก็ต้องให้ลุงปันเนี่ยพาเราไปหากันนะคะ เมื่อกี้ลุงก็ไล่ปันใหญ่เลย เนี่ยไปหาไปเลยไปเลย บอกไม่เอาหรอก เดี๋ยวลำบากแต่คนตามหาเขาอีก ตามหาพวกเรานะคะ ก็เลยต้องรอลุงพาไป เดี๋ยวรอชมกันค่ะว่าปันจะได้เห็ดหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นปันจะพาไปดูรูแย้กันค่ะ นี่รูแย้ อันนี้ใช่รูแย้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไม่ใช่ แย้ไม่ทำรูแบบนี้
แบบนี้แหละ เนี่ย เห็นปะ เนี่ยใช่จริงๆ ด้วย
ฝนมันตกไง
มันอุดรูไว้ มันยังไม่ตื่น แย้เนี่ยเป็นสัตว์ที่ตื่นสาย นี่ไง เป็นสัตว์ที่ออกหากินสายมาก
นี่ก็ใช่
เอาข้างหลังตีกันแล้ว อันนี้ก็ใช่แต่ว่ารูมันเล็ก
ใช่ รูเลย
แย้หายไปไหนหมดเนี่ย
นี่ไง นี่
มันเปิดรูนี่มันออกมายังอะ
ยังไม่ออก
เอาเหรอ
แกเปิดรูไว้เฉย
นึกว่าเปิดแล้วมันออกมาอีกแล้ว
มันยังไม่ออก สายๆ นู่น
เออ ตื่นสาย
แดดออกนู่น
มันออกมาตอนที่แดดก็ออกมาแล้ว
ไป
เดี๋ยวเราก็รอไปหาเห็ดกัน ตอนนี้ปันยังไม่ได้ไปหาเห็ดนะคะ คนพาไปยังไม่มาค่ะ นี่มาดูเห็ด เห็ดที่ปันต้ม เอ้ย ป้าปันต้มนะคะ นี่ที่บ้านก็จะต้มใส่เกลือหรือไม่ก็น้ำปลา
เนี่ย
ซดน้ำร้อนๆนะคะ แล้วก็มีรสชาติเห็ดของเห็ดหวานๆอร่อยค่ะ เดี๋ยวปันขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะทุก
เนี่ย
เออเจอแล้วนะ
คน ตอนนี้เราก็เริ่มออกเดินทางกันแล้วนะคะ ไปกันเลย อุ้ยหนูเจอเห็ดเนี่ย
พอเดินผ่านดอก
ตุ่มๆเลยเนี่ย
เนี่ยนู่นเนี่ยอันนี้ไง
พี่เบน ปันเจอ ลงปันเดินผ่านไปแล้ว อุ้ยพี่เขาเจอเยอะนะ
เมื่อคืนนักรวมยังไม่เคย
นี่เดี๋ยวปันจะพามาดู
สองไม่ถึงไม่
อ๋อมันเป็นกระจุกเหรอพี่
ไปนู่นนะ
โอ้ เดี๋ยวต้องไปดู
เมื่อคืนก็เดินผ่านมานี่แหละ เนี่ยผ่านต้นไทรคนนี้
เอาพี่อุ๋ยไม่ได้เอาที่แค่มาเหรอ
ลืมที่เดินไปเดินมาลืม
พี่เบน เอาเสียงมาทีดู
มาไกลใช่ใช่ป่ะ
เร็วๆเร็วๆเดินตามมันช้ามากเยอะ
นี่ดอกหนึ่ง ยังตูมอยู่เลยฮะ
ปันเจอเอง
เอาเหรอ เฮ้ย ใช่เหรอปันปัน
เออดินสวยมาก นี่ค่ะ
โอ้ย
ไปดูลุงปันเจอ
ไหน ไหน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  กี่ดอก
ป้าคิดได้
โห
นี่
หกดอก
โอ้เนี่ย
หุ้ยขาวหุ้ยสวยดอกใหญ่ฮะ
เออนู่นอีก ดอกใหญ่ ชุดนี้ดอกใหญ่
โห
นี่ทางนี้
อุ้ยที่นู่นน่าจะขึ้นว่ะ
ไหน
ที่เราไปถอนฝั่งนู้นเนาะ ฝั่ง
ลุงปัน
โอ้ปันปันดอกสวยฮะ
นู้นเนาะ
กูเห็นไม่ลึกนะ
เออมันน่าจะขึ้นว่ะ
เอาไปดู
เอาไปเลย
อย่ามาเอ๊ะ
เอาไปใส่ถุงไป
พี่เกียรถือไม่เอา
เฮ้ย
เฮ้ยโห
ใส่ถุงไปเฮ้ย
ขึ้นเป็นกระจุก
อุ้ย
มันคือเดินมานี่แหละเนี่ย
ไป
เนี่ยมันคือเดินมานี่แหละ
เอา ปันปันเจออีกแล้ว
อันนี้บานแล้วนะคะบานก็ขุดไม่ลึกนะ เออขนาดไม่ลึกนะเนี่ย แต่ถอนได้ไง
อืม
หลบฝนได้ไหม สวยมากเลยอะ
โอ้โห
เอาไว้หลบฝน
ใช่ เป็นหินก้อนใหญ่ยักษ์เนาะ
ไม่ค่อยได้เจอหรอก
นี่ครับโอ้โห ดอกใหญ่มาก
ดอกโคตรใหญ่
โอ้ เนี่ยมาดูดิ โอ้โหแอบอยู่ในหญ้าด้วยเนี่ย ขึ้นไปกระจุกกระจุกเลย
ถุงมาดิครับถุงมา
ดูดิ
โอ้โหดูเห็ด
โอ้โห
ใหญ่ไหม
เอาดิ เอาลุย
ใหญ่มาก
อยากเจอเอง
อยากเจอเอง
เดี๋ยวเลาะอันนี้ลงไปทางนู้นที่เราเคยมากันนะ
โหใหญ่ อันนี้เห็ดกระจุกนะเนี่ย
ใช่
ดูมันขึ้นดิ นี่ก่อนหน้าจะโดนฝนนี่มันแตกลายแล้วเห็นป่ะนะ
โหถ้าตุ่มๆน่าจะไม่เจอ
อยู่ใต้ใบไม้ไง
ใต้ใบไม้ขนาดนี้
นั่นสิ มันขึ้นเป็นกระจุกอะพอเจอกระจุกหนึ่งทีมันก็ หลายดอกเลยเนาะ ดูดอกนี้ดิเริ่มเทิมเลย
ใหญ่มาก พวกเรียกกันอยู่ข้างล่าง
ไปหาต่อ
เนี่ยบนเว้นโซนเนี้ยขึ้น
โอ้ยได้เจอเขาแล้วนะครับแต่ดูสภาพดอก นี่ผมเจอเองนะ
เจอเองใช่ไหม
เจอข้างทางแต่สภาพแบบจะโรยลาแล้ว
อยากอวดดิ
ก็ได้เจอบ้างไงก็คือได้เจอแล้วเจอแค่2 ดอก
เห็ดดอกไม่ค่อยสวยจะขุดไม่ลึกแล้วนะคะไปอุ้ย
อุ้ย
คนมากันเยอะมากเลยเราต้องรีบไปนะคะ ไป เพราะว่าลุงปันบอกเดินไม่ไหวเดินไม่ไหวไม่ถึง2 นาทีหาย
มันไปแนวเลย
นี่ดอกนี้
นะ
นี่
เอาในดอกนึง ไอ้นี่ดอกสวยกว่าของตะกล้องนะเนี่ย ไป เนี่ย คนแก่บอกว่าเดินไม่ไหวนะ อยู่ข้างหน้านู้น ดูหนุ่มๆสาวๆโอ้ย ได้เหงื่อเลยครับ ปันนี้ต้องเดิน3ขาแล้วอะ หายใจไม่ทัน ไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะครับแล้วก็ไม่ใช่ง่ายๆเลยกว่าจะได้มา ดูบรรยากาศครับ กลางป่า นี่ข้างล่างก็ชันนะฮะ ในกล้องอาจจะดูเหมือนไม่ชัน ในความเป็นจริงคือชันมาก เฮ้ย เจอแล้วครับ ในที่สุดตากล้องก็เจอเอง ใหญ่ด้วยสวยด้วย <laughs> ได้เจอแล้ว
เจออันนี้อะไรไม่รู้
นะ
มันเจอปันปู้มากลิ้งตัวเลย
มัน
ระเบิดพระเจ้าเหรอ
ไม่ ไอเขาเรียกว่าอะไรด้วงกระสุนเหรอ หรือว่ากิ้งกือกระสุนไม่รู้นะ โอ้โหดอกใหญ่อะดอกเนี้ย ดูก้านมาดิ ไปดูต่อครับ นี่ เจออีกแล้ว
อ๋อจะบินแล้วฮอ
แต่ดอกใหญ่ใหญ่จัด
ลุงบอกว่าธรรมดาขึ้นดี อันนี้ไม่ธรรมดา อันนี้ไม่ธรรมดา เพราะว่ามันขึ้นน้อย
ใช่ มียอดผักเปาะด้วยนะฮะ ขึ้นตะมุตะมิเลย
เยอะมากทับปลอกอ่ะ อุ้ย3 ดอกค่ะ
ไหน 3 ดอกเลยเหรอ
อยู่นี่ค่ะ
ดอกสวยอะ
ลุงปันเดินผ่านไปแล้วนะคะ
ดอกสวยจัด มีดอกตูมด้วยเหรอ ดินงามงาม วิดอกตูมสวยจัด
นี่ ขายาวๆเลย แทงไม่ค่อยเข้า
สวยงามครับ
โอ้สวยมาก
นะ
นี่ค่ะ
ไปใส่ถุง ไหนอีกดอกหนึ่ง ไหนอีกดอกหนึ่งไหน
ไม่รู้ลุงพูดไปแล้ว
เฮ้ยเขาบอกว่ามี2
มันเจอ
ดอกเขา
ไหนจะจวง
นี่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 
หาเห็ดไม่เจอเห็ดเจริญแล้ว โอ้ยดินสวยมาก ซึ่งต่างจากบ้านปันมากโอ้โห
สวยสวย
ถ้าในหมู่บ้านปันนี่ดินเหนียว
ดอกงามจัด เนี่ยโห
เจอหลายดอกเลยจะจวง เนี่ย มันแข็งบ้างมัน
เอ้ยยังใช้ได้อยู่นะมันแข็งอยู่
ใช้ได้ค่ะใช้ได้ 3 4 5 ดอกจะจวงเอาสั้นๆดีกว่า
โหมันปันเจอดอกข้างหน้าดอกบานไปเรื่อยๆเลยอะ
อันนี้เหมือนจะไม่ค่อยโดนไม่โดนน้ำเลย ดอกเล็ก ไปพาไปดูข้างหน้าดอกเบลเลอร์เลยค่ะ
กี่ดอก
ดอกเดียว
อู้
เนี่ย
อุ้ย
ถอนเลยแล้วกันเนาะ
ถอนนี้ถอนนี้ โอ้
นี่
เทียบกันหน้าดิ <laughs> ใหญ่พอๆกันเลย ชื่นใจนะหอม ไป ปันปันเรียกนะครับ ปันปันบอกเจอ3 ถึง 4 ดอก ไหนเอ่ย หุยดอกสวยค่ะ หุยแอบอยู่ กดเลย
ต้องรีบขุดรีบไป เพราะลุงเขาเดินไวมาก เดินยังกับเจ้ารัว
นี่ดอกหนึ่งนะ เดี๋ยวช่วยถอนดึงได้ปะ
ดึงได้ไหมไม่ได้เดี๋ยวขุด
เออ ดึงได้
ไป
นี่ดึงได้ ไปต่อครับ เขาไม่รอเราต้องรีบ ถอนครับถอน เอา
พี่ก็เจอเหรอ พี่ก็เจอนู่นพี่ก็เจอ
นะ โอ้ทางนู้นเขาก็เจอนะฮะ อ้าว
เจออีกแล้ว
เขาเจออีกแล้ว
ของพี่เรียงกันเลย อันนี้
เขาบอกเขาเจออีกสองดอก
ตัวเนาะ
โอ้หลายถุงแล้ว เอ้ย ถุงเริ่มใหญ่แล้ว
พี่เปลี่ยนถุงแล้วเหรอ
เอาไปกันเจอดอกนึง มาไงดอกเดียว โอ้แต่ดอกสวยนะ แงะเลย
มาแถวนี้เขายังชั่วไม่ต้องเดินห่างกันมาก
ใช่ งามจัด เจอแค่ดอกเดียวเหรอ <laughs> ไม่มีเพื่อนเลยเหรอ
ปันกำลังจะตัดไม้ไผ่แล้วปันเดินไปข้างหน้าแล้วนะเนี่ยกันไม้ไผ่ เอากำลังจะตัดไม้มองขึ้นไปข้างบน แล้วก็มองลงมาข้างล่างเจอ
โอ้โหเอาลึกเลยก้านใหญ่จัด
โอ้โห
อุ้ย ดูดำจับดิ
สวยมาก สวยเหมือนคนหาเลยค่ะ
ดูด้ามจับดิใหญ่กว่าด้ามจับมีดอีกเนาะ
นี่
ใหญ่จริง ไป จะเจออีกไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
นี่ไม่บานโอ้โหเกือบแล้ว นี่เจอไข่ไม้ไผ่
โอ้ยปันก็ตัดขาไม้ไผ่ละ
ปลาไม้จ๋าอย่าจับปันปันนะจ๊ะ มันขอไม้ไผ่คันอันหนึ่ง ตอนนี้ปันก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เดินเดินเดินขึ้นเขาเยอะมาก นี่ ได้พอมา น่าจะได้มื้อหนึ่งได้นะคะ ลุงบอกว่าปีนี้เห็ดขึ้นน้อย ได้มาแค่นี้ แต่มันชอบดอกสุดท้ายนะคะ นี่ ดอกใหญ่มาก ดูดิ นิ้วโป้งไปนิดเดียว
ดูดิมีดอกใหญ่กี่ดอก
ไม่ดูแล้วเพราะมันอยู่ข้างล่างถุง อันนี้ก็ถ้าเกิดว่ายังไม่บานก็ใหญ่นะ นี่ มันก็จะเอาไปวันนี้ผัดกะเพรา
กะเพราเห็ดโคน
ใช่ค่ะ จะลองเอาไปทำกับข้าวผัดกะเพราดูนะคะผัดกะเพราเนี่ยปันยังไม่เคยกินเลยเพราะที่บ้านเนี่ยจะต้มใส่น้ำปลาซดน้ำอย่างเดียวเลยนะคะ วันนี้ปันก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันเหมือนเดิมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ